สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่กันที่ บางซื่อครับ บางซื่อนี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เวลา 9:30 นาที
ยืนใกล้ชิด
9:40 นาทีนะครับมากันที่สถานีแล้วนะฮะ
ขอบชานชาลาที่ 2โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 261 ปลายทางสวนสนปฏิพัฒน์ กำลังจะนำขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ครับ
9:40 นาทีขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 261 261 ปลายทางหัวหินสวนสนประดิพัทธ์ เข้าสู่ชุมทางบางซื่อในชานชาลาทางที่ 2 ครับ วันนี้ขบวน 261 ใช้เป็นรถจักร ALSTHOM หมายเลข 4123 ทั้งขบวนครับ
โปรดทราบเมื่อผู้โดยสารรอให้ขบวนรถหยุดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้เดินหรือวิ่งตามขบวนรถนะครับ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
ชานชาลาที่ 4 ครับ ALSTHOM 4208 เดินตัวเปล่าผ่านชุมทางบางซื่อรับทำขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 985 ปลายทางสุไหงโกลกครับ
และเวลานี้ทางสถานีชุมทางบางซื่อจะให้สัญญาณเปิดขบวนรถธรรมดาที่ 261 ออกจากชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารไม่หยุดรถบางซ่อนสถานีบางบำรุต่อไปครับ
ALSTHOM 4123 ทำขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 261 261 ปลายทางหัวหินและสวนสนประดิพัทธ์ ออกจากชุมทางบางซื่อครับ ขบวน 261 นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ในช่วงนี้นะที่เป็นวันอาทิตย์นั้นจะใช้เป็นรถจักรและรถพ่วงทำขบวนนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะใช้เป็นรถเมล์รางทำขบวนครับ คันสุดท้ายครับบชส 1103 ขบวนรถธรรมดาที่ 261 261 ปลายทางหัวหินและสวนสปฏิพัฒน์ ออกจากชุมทางบางซื่อครับ ขบวน 261 ออกไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขบวนรถธรรมดาในสถานรถไฟสายเหนือ ขบวนที่ 201 201 ปลายทางพิษณุโลก เข้าสู่ชุมทางบางซื่อในชานชาลาทางที่ 2 ครับ ALSTHOM 4418 ครับ ขบวนรถธรรมดาที่ 201 201 ปลายทางพิษณุโลกถึงชุมทางบางซื่อครับ ตอนนี้ขบวน 201 หยุดอยู่ที่ชานชาลาที่ 2 ครับบชส.คันสุดท้ายครับบชส.1033 ALSTHOM 4418 นะครับขบวนจาก 201 ครับ ขบวน 201 จอดอยู่ในชานชาลา ที่ 2 ครับ ส่วนในชานชาลาที่ 3 รถสินค้าขบวนที่ 633 633 จาก โรงกลั่นน้ำมันบางจากสถานีแม่น้ำ ปลายทางสถานีบึงพระ ปิดท้ายด้วยบพห 5009 ครับ ยาวสุดๆเลยนะ ขับรถสินค้าที่ 633 633 ผ่านชุมทางบางซื่อครับ ขณะนี้เวลา 10:03 น.และเวลาขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 201 201 ปลายทางพิษณุโลก ออกจากชุมทางบางซื่อแล้วอยู่รับสู่ผู้โดยสารที่ดอนเมืองรังสิตในสถานีต่อไปครับ ออกตัวเร็วมากๆเลยนะ 201 ปลายทางพิษณุโลกออกชุมทางบางซื่อแล้วครับ ชานชาลาที่ 4 ครับ รถชานเมืองที่ 304 จากลพบุรี สุดท้ายใหม่มากเลยนะ 1250 คันท้ายของขบวน 208 ครับ 1250 โอ้โห อย่างใหม่เลย เอกลักษณ์ของคันนี้นะ คือการมีป้ายนะครับ ตรงกลางตู้ ซึ่งคันอื่นๆนั้นจะอยู่หัวท้ายนะครับ แตกต่างกัน แต่ที่อยู่กลางตู้เลย 208 จากลพบุรีขออภัยนะ304 จากลพบุรีครับ ออกจาก บางซื่อ มาแล้วครับชานชาลาที่ 4 ขบวน 208 208 จากนครสวรรค์ครับALSTHOM 4207
โปรดทราบ ที่สถานีชุมทางบางซื่อ
11:23 นาทีครับขณะนี้ขบวนพิเศษสินค้าขบวนที่985 985ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลก เข้าชุมทางบางซื่อชานชาลาที่ 2 ครับ ALSTHOM 4208จากALSTHOMที่เดินตัวเปล่าไปช่วงของขบวน 201 ที่ชุมทางบางซื่อเมื่อสักครู่นะครับ ALSTHOM 4208 บพห 1104 บพห 117 บชส 507 บกข 16 บกข 1004 บชส 441 มสพ 1001 และบชส 247 ครับ ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่985 985 ถึงชุมทางบางซื่อครับ
ยืนใกล้ชิดติดขอบชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่209ไปทางสถานีบ้านตากชีกำลังจะนำขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่3ครับ
โอ้วันนี้4คันเลยนะครับ ขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่209 209ไปทางบ้านตาคลี ถึงบางซื่อครับ J4556 ครับเดินตัวเปล่า ผ่านชานชาลาทางที่4ครับ J4556 เดี๋ยวรับทำขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่212 212จากตะพานหินที่บางซื่อครับ ในชานชาลาที่3ครับขบวนรถ ธรรมดาที่233ปลายทางสุรินทร์ J4534 ครับโอ้โหสวยงาม โอ้โห อย่างแรงเลยนะสมแล้วครับที่เป็น GEA ครับ233ปลายทางสุรินทร์ถึงบางซื่อครับ ในชานชาลาทางที่4ครับขบวนรถธรรมดาที่212 212จากตะพานหินเข้าชุมทางบางซื่อในชานชาลาทางที่4ครับ ได้รถจาก ALSTHOM สีใหม่ทำขบวนเลยนะเป็น ALSTHOM หมายเลข4106 ออกวาระมาใหม่เลยนะครับสวยงามมาก จะเปลี่ยนหัวรถจักรที่บางซื่อนะครับ สวยงามครับ4106วันนี้แยกออกจากขบวน212แล้วนะครับ ตอนนี้ขบวน 212 ก็มีแต่ตัวนะ หัวไม่อยู่ครับ เปลี่ยนหัวที่บางซื่อ ตอนนี้ ALSTHOM หมายเลข 4106 นะครับ ลงเทียบมาในชานชาลาทางที่ 3 เดี๋ยวจะเดินตัวเปล่าผ่านทางที่ 3 วิ่งกลับบางซื่อหลังจากทำขบวน 212 มานะครับ จะเดินตัวเปล่ากลับเข้าโรงต่อไปครับ ซึ่งในทางด้านซ้ายมือครับ GEA 4556 วิ่งลงไปต่อขบวน 212 นะครับ แต่พระเอกของเรานะวันนี้ ตั้งใจมาถ่าย ALSTHOM 4106 นะครับ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ ชานชาลาที่3อีกสักครู่จะมีรถจากดีเซลวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ
J456 ครับขบวน 212 รถธรรมดาขบวนที่ 212 212 จากตะพานหินออกบางซื่อครับหลังจากเปลี่ยนเป็น ALSTHOM หมายเลข4106 ออกวาระมาใหม่สวยงามเลยทีเดียวครับ ออกบางซื่อแล้วครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดเป็นต้องจากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ